Hello everybody, ครูอภินันท์ live from Krunan Channel now. I bring the textbook, namely New Say Hello 2 from the Mac Education Company Limited. This company permits me to use this book to live online in my channel, in YouTube and in Facebook fan page. I would like to say thank you to the company, to Mac Education Company, to allow me to do like this. โอเคนะครับนะก็พูดภาษาอังกฤษไปบ้างนะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังออกก็จะเข้าใจ โอเคครับ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 62 กันนะครับนะ Read and match Read แปลว่าอ่านนะครับ and แปลว่าและ match จับคู่ จงอ่านและจับคู่นะครับคำสั่งย่อยบอกว่า match the picture ให้จับคู่รูปภาพต่างๆนะครับนะเติม s with กับ the months กับเดือนต่างๆ จับคู่รูปภาพนะครับ คือรูปภาพวันสำคัญต่างๆ ว่าวันสำคัญเหล่านี้ตรงกับเดือนอะไรในประเทศไทยตีความหมายอย่างนั้นนะครับนะ นั่นก็คือภาพแรกเป็นนะครับเขาเขียนตรงนี้ตัวเล็กๆนะครับว่าสงกรานต์ Festival นะครับ Festival แปลว่าประเพณีนะครับ สงกรานต์ก็ประเพณีสงกรานต์นะครับ ประเพณีสงกรานต์คำตอบคือเดือนอะไรครับ ให้นักเรียนจับคู่ก็คือขีดไม้บรรทัดนะครับ ไปที่เดือนเมษายนนี่นะครับ เดือนเมษายน คุณครูทำภาพใหญ่นะครับนะเป็นว่าเป็นที่เข้าใจนะ นักเรียนก็ขีดเส้นจากเดือนเมษายนไปถึงภาพแรกเลยนะ เข้าใจตามนี้นะครับ แต่คุณครูไม่ได้ทำภาพให้เล็กนะ จะได้เห็นชัดเจน เอามาดูข้อที่2ข้อที่2นี่นะครับ มีรูปหัวใจนะครับ แล้วก็มีดอกกุหลาบ นั่นก็คือวัน Valentine Day นะครับ Valentine Day นั่นก็คือวันแห่งความรัก เพราะฉะนั้นนักเรียนชั้นป .2 ก็พอจะทราบนะครับว่าตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจที่ฉันให้เธอ ลืมมันแล้วหรือคนซื่อนาเซอ แหมเป็นเพลงสายันนี่เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักนะครับนะรุ่นคุณครูนี่รู้จักนะครับเพลงนี้ก็ลากมาที่นี่เลยนะครับ วันวาเลนไทน์นะครับ เดือน February กุมภาพันธ์นะครับมาข้อที่3นี่ทำอะไรครับ แน่นอนครับลอยกระทง Festival นะครับ ก็คือประเพณีลอยกระทง ลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง นี่เดือนอะไรครับลอยกระทง เดือนนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยทราบนะครับ แต่ที่ทราบคือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เดือน 12 ในไทยนะครับนะใน อะไรนะใน คนไทยนับเรียกว่าเดือน 12 แต่ในปฏิทินคือเดือน November นะครับนะเดือนพฤศจิกายนนะครับนะลอยกระทงนี่นักเรียนก็ขีดไปที่ November นะครับพฤศจิกายน นักเรียนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปครูอภินันท์ว่าทำไมครูอภินันท์ไม่ขีดให้นะครับด้วยเหตุ ประสงค์ด้วยเหตุว่าถ้าขีดให้แล้วนะครับ มีนักเรียน ที่เข้ามาถึงปั๊บลอกเลยไม่ได้ฟังนะครับ เพราะถ้าไม่ได้ฟังคลิปก็ไม่ได้ความรู้นะครับนะมาลอกอย่างเดียว นั่นไม่ใช่เจตนาของครูอภินันท์นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเรียนแจ้งให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ว่าทำไมคุณครูไม่ขีดให้นะครับ มาประเพณีอะไรต่อครับ นี่เลยนะครับ ข้อที่ 4 Christmas Day นะครับ ก็คือวันคริสต์มาส วันคริสต์มาสนี่ตรงกับวันที่ 25 เดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นเราก็ขีดไปที่เดือน December นะครับ December ธันวาคม ขีดมาที่วันคริสต์มาส นะครับ แล้วก็วันสุดท้ายคือวันอะไรครับ Happy New Year วันสุดท้ายที่นี่คือข้อที่ 5 นะครับนะ <laughs> ไม่ใช่วันสุดท้ายตาม Happy New Year เพราะเป็นวันที่ 1 นะครับนะเป็นวันขึ้นปีใหม่ ขึ้นปีใหม่ก็ต้องเดือนอะไรครับ เดือน January January นี่นะครับ มกราคม นักเรียนก็ขีด January มาที่ภาพ Happy Birthday Happy ไม่ใช่ Happy Birthday Happy New Year นะครับนะขึ้นปีใหม่แหมจะพูดเป็น Happy Birthday แล้ว โอเคครับ เป็นอันว่าหน้าที่ 62 นะครับ ใกล้จะจบเล่มแล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่หน้า 63 ครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.